แชร์แวบแชร์แชร์ แชร์แชร์ แชร์แชร์แวบ แพ้ก็ว่าเป็นพระ ชนะก็ว่าเป็นมาร เบื่อแล้วนะเป็นแต่พระมานานก็อยากเป็นมารสักวันได้ไหม แชร์แวบแชร์แชร์แชร์ แชร์ แชร์ แชร์แชร์แวบชีวิตคือการต่อสู้ สู้มาแต่ไหน ลมมันก็ไม่เป็นคนเป็นลมมันจะจนและได้แผลมากมายแต่เกิดมาบนกอง กระดาษคันกระป๋องกระป๋อยทองแต่ยังไป สู้ไหม ใส่นะ ใส่นะแต่ว่าสู้ตาย แพ้ก็ว่าเป็นพระ ชนะก็ว่าเป็นมารเบื่อแล้วนะเป็นแต่พระมานานก็อยากเป็นมารสักวันได้ไหม แช่แวบแช่แช่ แช่ แช่ แช่แช่แช่
ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักจริงเสีย ผู้ชายก็พอกันที่ไว้มันร้อนใจ มันเสียกันตายกับรักที่นาน
จริงขอเต้นด้วยนะทุกคนอ่ะ
สักทีเอาชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจก็เพราะว่าเธอผู้ชายไปไปละลายให้เราเจ็บช้ำคงต้องโทษตัวเองว่าเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆแทบทนไม่ได้ให้มันพอกันทีนี้ไม่กันไม่ไหวอกหักไม่อยากจะตายไม่เห็นว่าดี อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาใจเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้มามาตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์บ่จอยก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างนี้มามาตื้อตื้อ ความรักจะชื่นมาตื้อดีกว่า
ยกกันหน่อยครับผม
ไม่มีเสื่อมคลายมาเลย
ได้มา
ความ
ช่วย สิทธิผู้ชายสมัยเนี้ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่ามึงจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารักค่ะผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูดิใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายลองเปิดมันเสร็จได้โดนพราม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 ให้ขยับฉันก็ให้ตากระโดดใจก็ จะไม่อะไร อู้ตู้ตู้ ให้ขยับฉันก็ ให้ตากระโดดใจก็ จะไม่อะไรอะไรก็ตุ้ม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 
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิด ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดละแล้วเธอจะเปิดละแล้วเธอจะเปิดละ มันแน่นอก แต่ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยทำยังไงก็ยิ่งกระจอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะ honey เช็คแล้วทิ้งเลย baby เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะ honey เช็คแล้วทิ้งเลย baby เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะ honey เช็คแล้วทิ้งเลย baby ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิด ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดละ แล้วเธอจะเปิด แน่นอก ไปยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยฟังยังไงก็ยิ่งกระจอก ก็ยิ่งกระจอก ก็ยิ่งกระจอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ฟังนะ honey เช็คแล้วทิ้งเลย baby
เป็นไง สนุกไหม ไป สนุกแล้วกลับบ้านได้ เพื่อทักทายหน่อยทักทายหน่อยหนุ่มหนุ่มหนุ่มโอม
สวัสดีครับ
น้องตัวเล็กน้องตัวเล็กน้องตัวเล็ก คนไหน
สวัสดีครับฟลุ้คณธัชนะครับ
ครับผมอ่ะคู่ลุงลุงบ้างลุง
ใครลุง สวัสดีครับ เอาไม่รู้จักเหรอ เก้านะครับ
สวัสดีครับเอิร์ธกัษมนณัฏฐ์ครับ
อ่ะเฮีย
สวัสดีครับบุ๋นครับผม
สวัสดีครับเปรมครับผม
ไม่แหละพี่เปรมอ่ะพี่เปรม
ครับ อะไรนะ
เปลี่ยนลุคเหรอ
เปลี่ยนลุคไม่ ผมไม่ได้ทำครับผม
อ้าวพี่แซม
ค่ะ
โอ้ยคนนี้เขาก็น้ำหนักลด
ไม่มีจะกินล้อเล่น เดี๋ยวสมพรปากไม่เอา ค่ะก็สวัสดีค่ะแซมมี่ค่ะเย้
พี่บอสพี่บอส
สวัสดีครับบอสตั้นครับได้ยินไหมครับ
อ่ะ น้องน้อย
สวัสดีครับมิกวนัสครับ
สวัสดีค่ะพายอาค่ะ
เราเมาส์กันกลุ่มๆดีกว่าตอนซ้อมมีใคร หลุดฮาๆอะไรบ้าง มีใครอยากเผาใครไหม พี่ก้าวอีกแล้วเหรอ
ใจเย็นๆนะครับ มันมีเรื่องเยอะเกิน
พี่เอิร์ธแซวพี่ก้าวว่าอะไรนะตอนเต้นอ่ะ
พี่แซม
ตาม feel
ตาม feel
ตาม feel
อ๋อพี่ก้าวเขาเวลาซ้อมเขาจะบอกว่าอะไรนะ
ไม่เป็นไรตาม feel
ไม่โดยเฉพาะท่าเต้นที่แบบเต้นไม่ได้อะ แล้วครูบอกว่าทำอย่างนี้
ก็บอกแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ผิด
ตาม feel
เพลงผิด
เพลงผิดแม่
เข้าใจแหละเราศิลปินแล้วนี้ตอนนี้เราเป็นศิลปินอะไรไม่ผิด
อย่าว่า
เข้าข้างกันนะเข้าข้างกันนะ
เดี๋ยวเธอเราก็เหมือนกันชวนน้องโดดบ่อยนะพี่โอม เขามาซ้อมกันพาน้องหนีเที่ยวเฉย
ไม่มีครับไม่มีไม่โดดไปไหน ว่าไป
อีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องท่าเต้น ข้างๆเฮีย มันยังไงนะมันมีอะไรนะเฮีย เปรม
เคยเห็นท่าเต้นแน่นอกปะมันต้องเต้นอย่างนี้ใช่ไหม เป็นอย่างนี้
เหมือนแพนกวินอะ
อย่าไปบอกเหมือนแมวน้ำป่ะ
อ่ะก็พอหอมปากหอมคอนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องๆไปพักเราก็จะเปิดประตู ให้บัตรทุกราคาเข้านะครับบัตร35จะมีเวลาออกไปพักประมาณ15นาทีนะครับจะอยู่ ฮะนานไปเหรอ ประมาณนั้นนะครับขอโทษนะครับปิ่นโตกินได้ครับน่าจะลองท้องได้หน่อย โอเคครับก็เดี๋ยว
ไม่อิ่มพี่นิว
ฮะ
มีคนบอกว่าไม่อิ่ม
เดี๋ยวเสร็จนี่ให้แซมมี่พาไปเลี้ยงหมูกระทะ ตอนนี้เขาเป็นเศรษฐีนีแล้วตอนนี้แซมมี่เขารวย
เอาอะไรมารวย ครูฮาร์ดค่ะเดี๋ยวครูฮาร์ด
ได้ข่าวผลิตล็อต2แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพาน้องๆไปพักนะครับส่วน Private Talk ขอเดี๋ยวเป็นหลังโชว์เนาะ ครับผมขอบคุณครับ
ครับไว้เจอกันครับผม
เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ขอบคุณครับ
หาข้าวทานก่อนนะครับผม
บ๊ายบาย
ทานข้าวกันด้วยนะ
โอ้ยเฮียโทรศัพท์มาพอดี